การจะเป็นคนรวยได้ คุณต้องคิดแบบคนรวย วันนี้ช่อง The Bear Podcast ได้นำบทความดีๆจาก Facebook ของเพจไปให้ถึง100 ล้าน จะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังครับ เป็น 6 ข้อคิด Mindset เกี่ยวกับคนชั้นกลางและมหาเศรษฐี สตีฟ ซีโบล ผู้เชี่ยวชาญด้านการเงิน นักพูดและผู้เขียนหนังสือ How Rich People Think ได้ใช้เวลา 36 ปี ในการศึกษาและสัมภาษณ์มหาเศรษฐีและชนชั้นกลางมากกว่า 13,000 คน เพื่อหาคำตอบว่าทำไมชนชั้นกลางถึงไปไม่ถึงจุดที่เรียกคำว่ามั่งคั่งเสียที สิ่งที่เขาได้พบนั้นก็คือเหล่าเศรษฐีมักมีชุดความเชื่อ ปรัชญา และกลยุทธ์ที่แตกต่างจากคนอื่น ความลับของพวกเขาในการรวยเงินเป็นเพียงแค่ปลายทาง จุดเริ่มต้นมันคือ ความคิดที่พวกเขาสร้างขึ้นมา หรือกล่าวอีกนัยหนึ่งคือว่าการจะเป็นคนรวย คุณต้องคิดแบบคนรวย สตีฟ ซีโบลยังได้ลิสต์ชุดความคิดที่เขามักพบกับคนชั้นกลาง เพราะสิ่งเหล่านี้อาจเป็นกำแพงที่กั้นความรวยออกจากคนเหล่านี้ 1. ถ้าอยากรวยต้องทำงานหนัก ถึงแม้งานนั้นจะเป็นงานที่เกลียดก็ตาม คนส่วนใหญ่มักมุ่งมั่นกับงานที่ตนเองทำ ถึงแม้จะมีอุปสรรคใดๆก็ตาม พวกเขาคิดว่าพวกเขาทนได้และยึดติดกับงานเหล่านั้นมาหลายปี ในขณะที่กังวลว่าจะถูกไล่ออกหรือฝันถึงวันที่พวกเขาจะเกษียณอายุในที่สุด ทำไมพวกเขาถึงคิดแบบนี้ เพราะเขาเชื่อว่า นี่คือวิธีที่ดีที่สุดที่ทำให้พวกเขารวย แต่ในทางกลับกัน คนรวยมักเชื่อในการทำงานเพื่อความสำเร็จ เมื่อพวกเขาได้งานที่พวกเขารัก พวกเขาจะทุ่มทั้งแรงกายแรงใจและจิตวิญญาณไปกับงานนั้น นั่นจึงทำให้พวกเขาโดดเด่นในสายงานของตนเอง และได้รับรางวัลเป็นความมั่งคั่งที่ไม่ธรรมดา 2. การศึกษาไม่ใช่เครื่องหมายการันตีว่าจะร่ำรวย เป็นเพียงสิ่งที่ช่วยเปิดโอกาสให้มีทางเลือกมากกว่าเท่านั้น คนส่วนใหญ่เชื่อว่าการลงทุนในการศึกษาเป็นตัวกำหนดความมั่งคั่งของพวกเขา แต่ถ้าเคล็ดลับในการสร้างความมั่งคั่งคือผลการเรียนที่ยอดเยี่ยม บัณฑิตที่ได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งคงเป็นมหาเศรษฐีแล้วถูกต้องไหมครับ คนรวยจำนวนมากรู้ว่าการประสบความสำเร็จแทบไม่เกี่ยวข้องกับความสามารถในการท่องจำตำราเรียนเลย แต่พวกเขาเชื่อว่าการได้รับความรู้เกี่ยวกับสิ่งต่างๆ จะช่วยส่งผลให้พวกเขาประสบความสำเร็จได้ ดังนั้นการศึกษาในระบบไม่ได้การันตีความสำเร็จหรือความมั่งคั่ง ตัวอย่างเช่น หากคุณรักการขาย ให้เรียนหลักสูตรออนไลน์ที่จะเสริมสร้างทักษะของคุณ คุณไม่จำเป็นต้องเรียนทุกอย่าง เพียงแค่เรียนในสิ่งที่คุณสนใจเท่านั้นก็พอ 3. เงินมีผลต่อนิสัย หลายครั้งทำให้คนมีเงินเป็นคนเลวร้ายขึ้น คุณอาจเคยได้ยินความเชื่อที่ว่าความสำเร็จและเงินสามารถเปลี่ยนให้คนกลายเป็นคนโลภ เย่อหยิ่งเห็นแก่ตัวได้ แต่ในความเป็นจริงแล้วพฤติกรรมเหล่านี้คือตัวตนที่แท้จริงของบุคคล หากคุณเป็นคนใจดี เงินก็จะสร้างศีลธรรมและลักษณะนิสัยที่ดีของคุณ เพราะบางทีคุณอาจจะถูกละครหล่อหลอมชุดความคิดนี้ออกมา จริงๆแล้วเงินมีผลต่อการเปิดโอกาสให้แสดงตัวตนมากขึ้น นิสัยคือสิ่งที่ตัวตนและคนคนนั้นเป็น และในหลายๆครั้ง ก็จะมีตัวอย่างว่า คนดีๆมากมายก็ร่ำรวยได้เช่นกัน ยิ่งเป็นคนดีก็จะมีคนเข้าหามากกว่าคนเลวร้ายซะอีก 4. การใช้เงินอย่างปลอดภัยเป็นสิ่งที่ดี ต้องแก้ใหม่เป็น การใช้เงินอย่างปลอดภัย แต่มีการลงทุนที่ควบคุมความเสี่ยงไปด้วย คนชนชั้นกลางมักทำงานด้วยความเชื่อที่กลัวจะขาดแคลน เพราะพวกเขามักคิดว่าบางสิ่งเมื่อสูญเสียไปแล้วไม่สามารถกู้คืนกลับมาได้ จึงระมัดระวังเรื่องการใช้เงินเป็นอย่างมาก แต่ในทางกลับกันคนรวยมักนำเงินที่ตนได้ไปลงทุนเพื่อสร้างเงินที่มากกว่าเดิม ถึงแม้จะสร้างกำไรให้ได้มากมหาศาล แต่สิ่งที่สำคัญในการลงทุนคือ การประเมินความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา หากคุณเรียนรู้ที่จะไว้วางใจในการตัดสินใจของคุณ ความมั่นใจของคุณก็จะเติบโตขึ้นเช่นกัน นำเงินต่อเงิน และให้เงินมันทำงานด้วยตัวมันเอง เพียงเท่านี้คุณก็สามารถรวยแบบเศรษฐีได้แล้ว 5. สอนให้ลูกรู้จักประหยัดเงิน นั่นคือชุดความคิดที่ทำให้มองไม่เห็นคุณค่าที่แท้จริง จึงควรสอนให้ลูกรู้จักคุณค่าที่แท้จริงของเงินดีกว่า จากการสำรวจของ T. Rowe Price ในปี 2018 ของหนุ่มสาวมากกว่า 1,000 คน อายุ 18 ปีถึง 24 ปี 30% บอกว่าพ่อแม่ของเขาไม่ได้สอนเรื่องเงินจนกระทั่งหลังจากพวกเขาอายุ 15 ปี และในกลุ่มนั้น 82% กล่าวว่าพวกเขาส่วนใหญ่เรียนรู้เกี่ยวกับการออมและการประหยัด การประหยัดเงินคือสิ่งที่ดี แต่จะมีประโยชน์อะไรหากคุณไม่ได้สอนเรื่องการหาเงิน เหล่าเศรษฐีจึงมองหาวิธีที่จะเพิ่มรายได้เป็น2เท่าหรือ3เท่า และส่งต่อมุมมองนั้นไปยังลูกๆของเขา มองว่าการลงทุนคือเรื่องสนุก และให้ความสำคัญกับวิธีการเพิ่มเงิน 6. เท่านี้ก็พอแล้ว จากการศึกษาของสตีฟ ซีโวล พบว่าเป้าหมายหลักของชนชั้นกลางคือ ความสะดวกสบายทางร่างกาย จิตใจ อารมณ์ มากกว่าสิ่งอื่นใด แต่คนรวยมักเรียนรู้แต่เนิ่นๆว่าการประสบความสำเร็จนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย และบางครั้งความสะดวกสบายอาจทำให้พวกเขาเสียหายได้ การบรรลุเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่นั้น ไม่ใช่การเดินในสวนสาธารณะทุกย่างก้าวเป็นเรื่องง่ายและไม่ท้าทาย หากอยากเข้าใกล้ความรวยมากขึ้น ลองเขียน5สิ่งที่คุณต้องทำในวันนี้ ซึ่งอาจทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจและต้องทำตามดู อาจจะฝืนตัวเองหน่อย แต่มันช่วยให้คุณเข้าใจความลำบากในวันนี้ เพื่ออนาคตที่ดีข้างหน้า ความคิดเหล่านี้เมื่อนึกดูดีๆแล้ว มันก็เป็นชุดความคิดพื้นฐานที่หลายคนยังจมปักอยู่กับมัน จนไม่สามารถก้าวข้ามผ่านไปได้ แต่หากลองลดอคติและทิฏฐิของคุณลงดู คุณอาจได้เห็นกุญแจที่จะช่วยปลดล็อกความคิด ซึ่งมันอาจจะพาคุณไปเจอกับผลลัพธ์ที่รอมานานแสนนานก็ได้ ขอขอบคุณบทความดีๆจากเพจ ไปให้ถึง100ล้านด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ถ้าชอบข้อมูลความรู้ดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ